งูเหลือมความยาวถึง
อืม
4 เมตร พอแจ้งเจ้าหน้าที่มา มันไม่ได้อยู่ใต้ท้องรถแล้วอะค่ะ
โอ้โห
หากันวุ่นเปิดเจออีกทีคืออยู่ในห้องเครื่อง
มันตัวใหญ่มากเลยนะ
ใช่ตัวใหญ่แบบเบิ่มเลยอะต้องแบบชักเขย่อกันนะกับเจ้าหน้าที่นะคะ
เออ
เท่าแขนนะเอาแบบนี้ค่ะ
ครับ
ตัวใหญ่มากงูเหลือมตัวนี้แล้วมันไม่ได้ยอมง่ายๆด้วยมีท่าทีแบบว่าจะฉกกลับด้วยนะคะ อยู่ที่รถเก๋งที่จอดอยู่บริเวณหน้าบ้าน เจ้าหน้าที่มาถึงก็ใช้อุปกรณ์เนี่ยเป็นห่วงคล้องที่หัวของงูก่อน ก่อนที่จะออกแรงดึง จับออกมาได้เป็นงูเหลือมความยาวเกือบ 4 เมตรนี่ค่ะ ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเหมือนกันเนี่ยเจ้าหน้าที่นะคะ
โอ้โห
พอจับได้ปั๊บก็ นำใส่กระสอบเอากลับไปปล่อยสู่ธรรมชาตินะคะ จุดนี้เนี่ยเป็นหน้าบ้านหลังหนึ่งในจังหวัดสมุทรสงคราม เจ้าของรถค่ะเขาบอกว่าญาติขับรถคันนี้มาจากสมุทรสาคร ก่อนที่มาถึงปั๊บจอดเสร็จก็ขึ้นไปด้านในบ้าน สักพักเนี่ยลงมาสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์จะออกไปซื้อของร้านชำด้านหน้า ระหว่างนั้นเนี่ยไฟหน้ารถมอเตอร์ไซค์มันไปส่องเข้าที่รถเก๋ง
อืม
เลยทำให้เห็นงูเหลือมตัวใหญ่อยู่ใต้ท้องรถค่ะ ย้ำว่าตอนแรกเจออยู่ใต้ท้องรถก่อน คือถ้ามันเลื้อยหลบเข้าไปที่อื่นเนี่ยมันก็คงจบเนาะแต่ปรากฏว่างูอ่ะมันเลื้อยเข้ามาอยู่ในห้องเครื่อง ก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยหานะคะคุณผู้ชม สุดท้ายก็จับออกมาได้สำเร็จ อาจจะมาจากข้างๆนั้นหรือเปล่านั่นน่ะ
เออเป็นพงหญ้ารกทึบอยู่นะ
ใช่ไหมคะมืดๆแล้วช่วงนี้ชื้นๆอ้าวจอดรถกันต้องระวังด้วย
ครับ
อีกตัวหนึ่งนี่ก็ไม่รู้ติดใจอะไรในรถเหมือนกัน ชื่อน้องเมลดา น้องเมลดาอายุแค่ 3 เดือนเท่านั้นค่ะ เรียกเมียวเมียวเมียวไม่ออกมา เป็นลูกแมวคุณผู้ชม ตัวเล็กจิดเดียวเอง น้องเนี่ยไปหลบอยู่ภายในคอนโซลรถนะคะ ทีนี้หายากมากเลย เพราะว่าเจ้าของเรียกเท่าไหร่เป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย น้องก็ไม่ออกมานี่ เห็นดวงตาเขาไหม
อาๆๆ
ส่งสายตาอยู่นะ แต่เรียกเมียวเมียวเมลดา
ครับ
ไม่ยอมออกมาค่ะ เป็นชั่วโมงเลย เจ้าหน้าที่เลยต้องตัดสินใจถอดคอนโซลรถออกทีละชิ้นทีละชิ้น
โอ้โฮ
จนมันช่องใหญ่ขึ้นแล้วเห็นตัวน้องอ่ะก็ให้เจ้าของเนี่ยมาอุ้มออกจากจุดนี้นะคะ เจ้าของเล่าให้ฟังบอกว่าก็ขับรถจากกทม.จะไปทอดกฐินที่อุดร ถึงปั๊มจุดเกิดเหตุ แวะพักเข้าห้องน้ำโดยยอมรับว่าตอนนั้นน่ะทิ้งน้องแมวเมลดาเนี่ยเอาไว้ในรถเพราะปกติก็ทำแบบนี้บ่อยจอดเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวไงก็เลยคาดว่าสงสัยน้องคงจะตกใจหรือเปล่าที่ไม่เจอเจ้าของวิ่งรอบรถจนกระทั่งไปติดอยู่ในคอนโซลออกไม่ได้
ครับ อ๋อ
นี่ตอนนี้ช่วยออกมาได้แล้วนี่กอดแน่นเลย
เออขวัญเอ๊ยขวัญมานะ
<laughs> ค่ะต้องบอกขวัญได้ขวัญมาทั้งเจ้าของทั้งแมวเลยนะเขาก็รักของเขานะคะ
<laughs> เอออ้าวหลายคนบอกคุณแชมป์ไม่ให้ดูป้ายทะเบียนกันหน่อยเหรอ <laughs> นะรถคันที่แมวติดอยู่อ่ะมันอาจจะเห็นป้ายไม่ค่อยชัด
ค่ะ
นะแต่รถคันที่งูเลื้อยเข้าไปเนี่ยผมไปซูมมาดูให้นะคุณผู้ชม4497นะอันนี้นะ
งูความยาว 4 เมตร ค่ะ
<laughs> เอามาฝากกันนะในช่วงวันหยุดเผื่อจะเป็นแนวทางนะฮะ
ค่ะ